ดูบรรยากาศในช่วงนี้แย่มากเลยจ้ะทุกคนหน้าหนาวที่ประเทศ Norway จ้ะ เมื่อคืนนี้ลมแรงมากเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ลมพัดผ่านไปแล้วจ้ะ ก็เหลือแต่หิมะที่ตกปรอยๆอยู่นะคะ ดิฉันกำลังเดินทางไปเที่ยวจ้ะทุกคนจ้ะนะคะ จะหนีหนาวไปพึ่งความร้อนนะคะ จากประเทศประเทศหนึ่งจ้ะทุกคนจ้ะนะคะ เดี๋ยวมาเฉลยจ้ะว่าประเทศอะไรเนาะ แต่ว่าตอนเนี้ยดูบรรยากาศข้างทางกันดีกว่าจ้ะนะคะ อ่าหิมะเนี่ยตกแบบอื้อหือนะคะ ตลอดสายเลยจ้ะ เมื่อคืนนี้ตกหนักเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มจะซาแล้วจ้ะนะคะ ก็ตามที่เห็นเลยจ้ะทุกคนจ้ะที่นี่ประเทศ Norway จ้ะนะคะอืมตอนนี้สาวบุรีรัมย์อยู่ระหว่างทางขับรถไปที่สนามบินจ้ะช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่เอารถเข้าเรือข้ามฝั่งจ้ะทุกคนจ้ะประเทศ Norway เนาะก็จะมีเขาเยอะแล้วก็มีแม่น้ำเยอะเนาะนะคะ มีหลาย ๆ ที่ที่จะต้องข้ามฝั่งด้วยเรือใหญ่จ้ะนะคะ ก็เอารถเข้ามาในเรือใหญ่แบบนี้จ้ะทุกคนจ้ะดูอากาศเปลี่ยนแปลงมาเป็นฝนอีกแล้วจ้ะทุกคนจ้ะนะคะ ในช่วงแรกๆทุกคนเห็นอยู่ใช่ไหมคะว่า เป็นหิมะลงปรอยๆเนาะแล้วก็หยุดตอนที่ดิฉันเอาเอ่อรถเข้าเรือนะคะ และตอนนี้ฝนตกอีกแล้วจ้ะทุกคนจ๋านะคะ อืมนะอ่ะดิฉันก็จะหนีไปแล้วจ้ะทุกคนจ๋านะคะ ไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ไปที่ประเทศที่มันร้อนกว่านี้นะคะอ่านะหนีหนาวไปพึ่งความร้อนกันดีกว่าจ้ะทุกคนจ๋านะคะ อืม จะไปที่ไหนนั้นเดี๋ยวตามมาดูจ้ะทุกคนจ๋านะคะ ท้ายๆคลิปจะเฉลยให้จ้าว่าสาวบุรีรัมย์จะไปที่ไหนนะคะ อ่านะอ่ะดูจ้ะทุกคนจ๋าลงมาจากเรือข้ามฝั่งก็นี่แบบนี้เลยจ้ะนะคะ ตกหนักตกหนักจ้าอืมเริ่มจะหนักแล้วจ้ะทุกคนจ๋านะคะ อาจจะไม่เป็นไรเดี๋ยว <laughs> อีกไม่กี่ชั่วโมงดิฉันก็จะข้ามฝั่งไปอีกประเทศหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งที่นู่นเขาจะมีแดดเนาะเออมีความร้อนให้ดิฉันจ้ะทุกคนจ๋านะคะและแล้วดิฉันก็ฟันฝ่าหิมะนะคะ ตลอดเส้นทางมาถึงสนามบินแล้วจ้ะทุกคนนะคะมาถึงก็ยังบินไม่ได้ เออนะคะดิฉันติดแงบอยู่สามชั่วโมงแล้วจากเครื่องบินขึ้นบินไม่ได้นะคะ หิมะตกหนักจ้ะนะคะ ตอนนี้ก็รถเก็บหิมะก็ ช่วยกันเร่งรีบมากเลยเป็นสิบคันเลยจ้ะทุกคนเห็นไหม พยายามที่จะเอาหิมะออกนะคะ เครื่องบินจะได้รันวิ่งตรงเวเขาได้จ้ะทุกคน อืมนะคะ ก็เหมือนที่เห็นเลยจ้ะติดหนึบมาแล้วสามชั่วโมง แต่ว่าดูท่าจะขึ้นได้แล้วจ้ะนะคะ เพราะว่าไม่ได้รับข้อความอะไรเลยว่าเครื่องบินจะเลทอีกหรือว่าจะบินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยจ้ะนะคะ น่าจะบินได้จ้ะทุกคนจ้ะนะคะ และถ้าบินได้นะคะ อีกหกชั่วโมงจ้ะนะคะดิฉันก็จะเจอแสงแดดความร้อนนะคะเออที่เกาะเกาะหนึ่งที่มีชื่อว่าเกาะครังคานาเรียจ้ะนะคะอืมเกาะครังคานาเรียเนี่ยเอ่อเป็นเกาะที่ มีภูเขาไฟนะคะภูเขาไฟระเบิดขึ้นมานะคะเป็นเกาะจ้ะอย่างใหญ่เลยจ้ะทุกคนจ๋านะคะอยู่ติดกับเขตแอฟริกาจ้ะแต่ว่าเกาะเนี้ยเอ่อขึ้นชื่อของประเทศสเปนจ้ะแต่ว่าไม่ได้อยู่ในในประเทศสเปนนะทุกคนจ๋าอยู่ติดกับแอฟริกาจ้ะนะคะอืมซึ่งมีความร้อนให้เราจ้ะทุกคนจ๋าที่นู่นมีความร้อนให้เรานะคะอ่าตอนนี้เครื่องบินก็พร้อมที่จะบินแล้วจ้ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวยังไงเราเจอกันที่เกาะครังคานาเรียกันนะจ๊ะ